Out wide here. Nice control. He is through here. It's Dembele! Goal! And again, they simply do not know what it
สวัสดีครับทุกคนพบกับผมอีกนะครับ kaling วันนี้รายการรีวิวเพชรหรือตมอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามารีวิวนักเตะที่ชื่อว่าอุสมาน Dembélé หรือเจ้างูพิษนะ ผมขอเรียกว่าเจ้างูพิษนะ เพราะว่ามันเคยเป็นเด็กบาซ่าเนี่ยแล้วมันยิงบาซ่ามันก็เลยมา Player of the Week รอบนี้นะครับ ใครที่แบบติดตามผมมานานก็จะรู้นะว่าผมเป็นเด็กบาร์เซโลนานะ ซึ่งอุสมาน Dembélé ร่างนี้ก็ไปยิงบาซ่าผมมานะเลยติด boost เขียวมานะ อุสมาน Dembélé ร่างนี้นะครับ ถ้า boost โค้ด88 นะครับ จะตันที่ 100 นะครับ มาในสไตล์ Prolific Winger นะครับ ร่างนี้สูง 178เซนติเมตรอายุ 26 นะครับ น้ำหนัก 67 ถนัดเท้าขวานะครับผม เล่นให้สโมสรปารีสให้เล่นให้ทีมชาติฝรั่งเศสนะครับ มาในสไตล์ Prolific Winger ครับ สามารถเล่นปีกซ้าย ปีกขวา ปีกต่ำด้านซ้าย ปีกต่ำด้านขวาได้นะครับสำหรับอุสมาน Dembélé ร่างนี้ อุสมาน Dembélé ร่างนี้นะครับ ค่าพลังก่อน boost อยู่ที่ 95 นะครับ boost แล้ว100นะครับ มี boost เขียวนะสำหรับค่าพลังร่างนี้นะครับผม ค่าพลังเกมรุกอยู่ที่ 79 นะครับ ball control 94 dribbling 95 นะครับ การไปกับบอล 85 นะครับ ส่งสั้น 79 นะครับ ส่งยาว 82 นะ จบสกอร์ 83 ถือว่าโอเคนะสำหรับปีกนะ heading 54 นะครับ เป็นตัวโหม่งไม่ค่อยดีอยู่แล้วนะ ด้วยความตัวเล็กนะครับ ลูกตั้งเตะ 72 นะครับ ลูกโค้ง 80 นะ ผมส่วนตัวผมว่าลูกโค้งน่าจะน้อยไปหน่อยนะ สักประมาณ9เอ้ย83 นี่จะโอเคมากๆนะครับ speed 94 นะ speed ต้น 96 แจ่มแมวแจวเรือครับ kicking power 83 ถือว่าใช้ได้ครับ ความแข็งแกร่งได้ boost มาด้วยนะ แต่น้อยอยู่ดีครับ 64 เองนะ balance 83 stamina ผมว่าน้อยไปหน่อยนะ 76 เองนะครับ ใช้ 2 เท้าได้ดีนะครับ very high นะครับ skill นะมี double touch นะครับ cut turn sole control dribbling shot lightning shot นะครับ first time shot two passing pinpoint crossing นะครับผม ถือว่าดีอยู่นะสำหรับ Dembélé ร่างนี้นะครับ ยิงได้จ่ายดีนะครับสำหรับ Dembélé ร่างนี้นะครับผมใครที่เปิดได้ถือว่าจะโอเคนะ Dembélé ร่างนี้ผมบอกก่อนนะว่าผมจะเอามาเล่นปีกซ้ายนะครับ คือส่วนใหญ่อะ Dembélé ตัวในชีวิตจริงเจ้าตัวจะเล่นปีกขวานะครับทุกคน โดยที่เอามาเล่นปีกซ้ายเพราะว่าเขาถนัดขวานะครับ จะได้ตัดเข้าไปยิงด้านใช้เท้าขวายิงนะครับ แต่ใครเอามาเปิดนะ ก็สแนะนำเอาไปยืนด้านซ้ายดีกว่านะครับ จะได้เปิดบอลเข้าหัวโค้งๆนะครับผม แต่ถ้าใครอยากจะเอามาตัดยิงแนะนำเอามายืนด้านซ้ายนะครับ หรือว่าใครอยากจะแบบโชว์ความเร็วจริงๆ ก็สามารถเอาไปยืนปีกต่ำได้นะ จะเป็น off style นะ แต่ส่วนตัวไม่แนะนำให้ไปยืนปีกต่ำนะครับ เพราะว่าค่าพลังเกมรุกน้อยนะครับ มันจะอาจจะหาช่องไม่ค่อยดีนะสำหรับอุสมาน Dembélé นะครับ เพราะว่ามันจะกลายเป็น off style ค่าพลังการหาช่องมันไม่ค่อยดีนะครับ ก็แล้วแต่ว่าใครถนัดแล้วกันส่วนตัวผมถนัดที่จะเป็นปีกสายตัดเข้าไปยิงหรือว่าเปิดก็แล้วแต่เกมนะครับ แต่แล้วแต่ Dembélé ข้อดีคือเล่น 2 เท้าได้นะครับ เดี๋ยวไปดูไฮไลท์ดีกว่าว่าอุสมาน Dembélé ร่างนี้จะเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วขนาดไหน ไปชมกันเลยครับผมมาเริ่มการรีวิวอุสมาน Dembélé จังหวะแรกนะครับมาจังหวะแรกก็เลี้ยงฝ่ามา2แล้วก็ยิงติดครับแต่ฉลับมาที่ซอนหนึ่งมินซ้ำเข้าไปนะเป็นตัวที่คล่องใช้ได้เลยครับสำหรับอุสมาน Dembélé นะแต่ส่วนตัวผมหยิบมาเล่นปีกซ้ายนะจะมีจังหวะตัดเข้าในเยอะนะครับเพราะว่าจะใช้เท้าขวาข้างที่ถนัดสุดๆนะครับง้างเข้ามาซัดทำประตูแบบนี้นะครับเป็นตัวที่จ่ายจบครบหมดในตัวเดียวนะครับเสียอย่างเดียวคือมีจ่างมีแบบจังหวะบางนะครับไปหน่อยนะครับแล้วก็ stamina น้อยไปหน่อยนะครึ่งหลังอาจจะต้องเปลี่ยนตัวออกนะครับถ้าใครจับมาเล่นครึ่งแรกนะแต่ก็ไม่สามารถเพิ่ม skill ได้นะครับแต่ เจ้าตัวคือมี skill แบบพวก double touch นะครับจังหวะนี้เขาโกออกมาครับอุสมานก็เลยปั่นไปครับผม ดูจังหวะปั่นอาจจะไม่ได้ดีหนีตัวมากนะเพราะว่าค่าปั่นอาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับจังหวะปั่นก็ไม่ได้ปั่นหนีตัวมากนะครับ เนี่ยมีจังหวะหาช่องดีๆนะครับมีพื้นที่แล้วก็ง้างซัดเข้าไปเลยครับเกมนี้คือสุดมันครับถล่มไปประมาณ 4-5-1 เลยนะครับมาแล้วจ้าอีลิกเซนจ่ายมาอุสมานวิ่งแทงช่องมาอุสมานมาจังหวะนี้ยิงไปครับ อันนี้คือเล่นกราบขวานะคือผมจะจับไปเล่นปีกซ้ายปีกขวาสลับกันไปนะครับแล้วแต่เกมว่าต้องดูว่าแบ็คที่เราดวลเป็นแบ็คตัวไหนครับเนี่ยครับมีความเร็วครับหนีคายวอลเกอร์มาปาดมาให้จูดโอ้โหชาร์จลูกนี้ไม่เข้าเฉยเลยครับ เนี่ยเป็นจังหวะทำประตูของเขานะ เนี่ยจังหวะนี้ดูครับ ง้างไปเบาๆครับเรียบร้อยครับบอกเลย หนีมือกว่าตัวครับช็อตนี้ถือว่าทำได้ดีครับเสาแรกมาอีกแล้วมีความเร็วครับหนีคอตตากุต้ามา หนีมาหนีมาหนีมารอเพื่อนวิ่งมาครับอุสมานตัดเข้ามาด้านในอุสมานแล้วก็ง้างลูกนี้โอ้โหออกนอกกรอบไปครับ คือความเร็วคือหนีกองหลังไปเป็นแผงครับนี่มีจังหวะง้างครับนี่ <laughs> ง้างดีครับมีลุ้นครับผมบอกเลยไปแล้วจ้าหนีพื้นที่มาอุสมาน Dembélé อุสมานว่าไงล็อกซ้ายล็อกขวาเปิดโค้งๆมาใช้ messi โขกโอ้โห เอาอีกแล้วครับมีความเร็วหนีมาอีกแล้วครับความเร็วคือจิ๊จ้าครับหนีลิเจมาหนีลิเจมาหนีลิเจมาปาดเข้ามาให้ซอนชาร์จตรงนี้ บอลมันย้อนหลังมากไปหน่อยครับจังหวะนี้ อ้าวซอนดักได้ครับจ่ายมาอุสมานมีพื้นที่ป่านลูกนี้แต่มันก็ไม่ได้หนีตัวมากครับบอกเลยว่าค่าพลังปั่นน้อยไปหน่อยครับ เอาอีกแล้วอุสมานหลอดม่วงเปิดมาลูกนี้ messi เกือบได้ชาร์จครับกองหลังเคลียร์ไม่ได้ก่อนอันนี้ลูกสูตรครับหนีลิเจมาแล้วก็เปิดหลอดม่วงมาซอนได้โขกลูกนี้ ถ้ามีตัวโขกดีกว่านี้คือได้ลุ้นครับไปแล้วความเร็วครับแต่ยังไปได้อีกครับติดเดลิกตามจริงยังมีความเร็วครับหนีมาหนีมาอุสมานว่ายังไงเปิดไป messi โขกโอ้โห คือไปซ้ายไปขวาแกได้หมดนะครับเปิดซ้ายเปิดขวาลูกนี้หาช่องมาเอียงตัวปั่นเบาๆเข้าไปเลยครับผมนี่ครับ คือข้อดีของอุสมานนะครับของร่างนี้ผมรู้สึกว่าเล่นง่ายกว่าร่างที่ผมเคยจับร่างก่อนๆนะสำหรับอุสมาน Dembélé ร่างก่อนคือร่างที่อยู่บาซ่านะมีจังหวะนี่ครับสอดหาช่องมาดีๆแล้วก็ซัดเข้าไปลูกนี้ครับ เป็นการประสานงานกับเลโอเนล messi ร่าง2009ครับ มาครับลูกสูตรเอาอีกแล้วครับโอ้โหความผิวครับความผิวโยนมาได้กับเบียร์จะสุดโขงลูกนี้ เซฟได้เฉยครับลูกนี้เอาความเร็วครับหนีทางฟันไดมาแล้วก็มีจังหวะหลอดม่วงงางลูกนี้โอ้โหติดเซฟแบบ คือมันครับอุสมาน Dembélé ร่างนี้คือ บังคับไปซ้ายไปซ้ายครับบังคับไปขวาไปขวาบังคับไปหน้าไปหน้าบังคับไปหลังไปหน้าครับเอ้าไม่ใช่บังคับไปหลังก็ไปหลังนี่ครับผมมาอีกแล้วจ้าอุสมานว่าไงยิงลูกนี้ติดเซฟโอ้โหคือจังหวะแบบนี้คือหนีมันได้ดีเลยนะแต่เสียงเดียวมีจังหวะการจบสกอร์อาจจะไม่ได้คมมากเวอร์อะไรขนาดนั้นนะครับทุกคน เนี่ยไปอีกแล้วมาอีกแล้วอุสมานว่าไงมุมเดิมยิงติดเซฟอีกแล้วครับผม ประมาณนี้เลยครับสำหรับอุสมาน Dembélé นะครับอาจจะไม่ได้รีวิวแบบว่าจังหวะยิงหรือจังหวะจ่ายเยอะนะครับช่วงนี้รีวิวหลายตัวนะครับทุกคนก็จะแบบว่าพยายามรีวิวให้ได้ครบทุกตัวนะครับเดี๋ยวไปตัดเกรดกันครับว่าผมจะให้เกรดประมาณเท่าไหร่ครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับกับอุสมาน Dembélé ร่างนี้ส่วนตัวชอบนะเป็นอุสมาน Dembélé ร่างที่น่าจะเป็นร่างที่ดีที่สุดนะจากที่ผมไปเทียบค่าพลังมามีสูสีกับร่างที่เป็นร่างบูทเขียวเหมือนกันไม่ใช่ร่างบูทเขียวร่างเขียวที่เคยอยู่บาซ่านะลงไปทั้งหมด9เกมยิงไป5ประตูแอสซิสต์ไป1นะครับตามจริงก็มีไปเล่นกับแบบว่าคนใน stream มาก็มียิงบ้างนะครับส่วนตัวผมว่าข้อเสียหนึ่งอย่างของอุส มาน Dembélé เลยครับร่างนี้ก็คือ stamina นะครับน้อยไปหน่อยนะครับผม แล้วก็อาจจะปั่นไม่ดีนะบางจังหวะอาจจะปั่นไม่ได้หนีมือมากนะครับผมแล้วก็ตัวเล็กนะแต่ถามว่าเล่นปีกได้ไหมทดแทนตัวจริงได้ไหมผมว่าสูสีเลยนะ skill ก็ดีนะครับแล้วก็มีค่าพลังที่โอเคนะไม่ว่าจะเป็นเปิดหรือว่าเลี้ยงเข้าไปยิงเองนะส่วนตัวถือว่าชอบนะอันนี้เป็นการยืม ID ของน้องนิกนะครับเดี๋ยวขึ้นเครดิตให้น้องนิกก่อนนะครับอันนี้ไม่ใช่ ID ผมนะเป็น ID น้องผมนะครับผม ครับขึ้นเครดิตให้น้องนะเนี่ยครับก็จะประมาณนี้นะครับของอุสมาน Dembélé นะส่วนตัวถ้าเปิดได้อยากได้ไหมก็มันก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ดีนะครับใครเปิดได้ก็สามารถไปเบียดตัวจริงได้เลยนะครับมีความเร็วแล้วก็ เปิดบอลได้ดีนะครับไปกับบอลได้ดีนะครับจบสกอร์พอได้นะสำหรับใครที่อยากจะเอาไปเล่นนะสำหรับอุสมาน Dembélé ส่วนตัวสามารถเล่นปีกซ้ายปีกขวาได้เลยครับไม่ว่าจะเป็นจ่ายหรือตัดเข้ามายิงนะครับค่าพลังแกเอื้ออยู่แล้วนะสำหรับอุสมาน Dembélé ร่างนี้นะครับใครลองเล่นแล้วเป็นยังไงลองคอมเมนต์มาดูนะส่วนตัวก็ชอบครับขอตัดเกรดนะครับ ร่างนี้อุสมาน Dembélé นะหลังจากแบบที่เคยจับร่างอื่นมานะครับรู้สึกว่าเล่นง่ายนะครับผมให้ไป8เต็ม10เลยนะครับเพชรหรือตัวผมให้เพชรนะเป็นตัวหนึ่งที่น่าเล่นมากๆนะครับสำหรับอุสมาน Dembélé ร่างนี้นะใครที่อยากลองเล่นหรือว่าเปิดได้เล่นไปแล้วมีความรู้สึกยังไงลองคอมเมนต์มาดูครับหรือว่าใครเปิดไม่ได้อยากได้ลองมาดูรีวิวนี้เพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับว่าจะเปิดหรือเปล่าหรือว่าบางคนอยากไปซื้อรหัสเพราะว่าเอ้ยพี่มันมีตัวนี้มาด้วยมันดีหรือเปล่าก็สามารถมาดู รีวิวนี้ได้นะครับผม ก็ประมาณนี้เลยครับสำหรับคลิปนี้อย่าลืมติดตามอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับอยากให้รีวิวตัวไหนใน Player V นะครับถ้าหามาได้ก็จะพยายามหามาให้นะครับหรือว่าลีโอ messi ทั้งหลายๆร่างนะครับอยากให้รีวิวร่างไหนคอมเมนต์มาได้นะครับผมสำหรับวันนี้บายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคำพูดคำจาใดไม่เหมาะสมก็ขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วย ไว้เจอกันใหม่ครับผมอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามสามารถไปกดติดตามได้ใน TikTok ด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผมเจอกันครับผม